สวัสดีที่อุดรธานีพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้เรากำลังนะครับ พาสาธิตกลับจากงานเมื่อกี้นี้ที่ อ่าวัด ทางบ้านหนองผืออำเภอเมืองหนองคายนะครับไป ผมไปขึ้นเวทีกับคุณกอฟฟี่เมื่อกี้เพิ่งแล้วนะครับก็เลยแวะมาหอดอุดรธานีสาธิตหิวข้าวครับก็เลยพามากินข้าวครับ แซ่บบ่เพื่อน แซ่บเนาะ กินแล้วนี่สิพากันเดินทางต่อได้ครับนี่ จวดต่อที่อุบลราชธานี เดินทางต่อครับ มากินข้าวกันนะพี่น้องเด้อเอากินผักจะได้กินผักจะได้แข็งแรง มื้อแรงบ่กินเหล้าเด้อมื้อแรงเด้อพักผ่อนเด้อเมื่อยเมื่อยเพราะต้องขับรถไกลณเส้นขาออก อุดรมากสกลนครเนาะล่ะเนาะเส้นต้น แต่ว่า อยากกินข้าวมันไก่ก็อยากกินข้าวหมูแดง ก็เลยเพิ่มมาจัดมากับน้องกอบน้องแซ่หลาครับ ขับรถซอยกัน แต่คู่หนึ่งรับจิมมี่นะครับที่มงคลนะฮะ กินทันกินกินให้อิ่ม มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องครับ เอาดิทำซุปแซ่บแซ่บ ฮะมันห่อนบ่ อ๋อ
ให้เป่าให้บ่
เขารู้ว่าตัวมาบักแตงเอาเว้ย หมอเดี๋ยวมาบักแตงครับมักแต่บักตีนครับผม <laughs> น้องก๊อฟนะครับน้องเสละ ยังกู้ภัย สามบางโคนนะครับ เฮ้ยเอาอีกไหม เอาเพิ่มมั้ย กินน่ากิน เอากับทั้งกินทั้งทายหิวเขากันหรอ เดี๋ยวถอนเบียร์บอกเด้อเดี๋ยวจะจัดให้ ถ้ากินอิ่มแล้วมันจะได้ขับรถมันจะเมื่อย ครับผมก็บอกขี่คักหรอปะ ใครเพิ่นนะ ใครจะบอกเพิ่น นะพี่น้องครับบรรยากาศที่เฮาอยู่ที่อุดรธานี ตอนนี้ประมาณหกโมงแลงหกโมงหกโมงกว่าแล้วครับ ออกจากงานที่หนองคาย ไปซอยงานฉลองประตูอุโบประตูโขง วัดไร่สน นี่นี่แหละ <laughs> ครับ ก็เลยสิ กินเขาแล้วการเดินทางลงอุบลครับจาก จากพังโคนมาหามางานเมื่อนี้ประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโล พี่น้องบอกไปร้อยเจ็ดสิบบวกสี่ร้อยประมาณอยู่ เกือบ หกร้อยกิโลอ่ะ ลงไปหาบุญ รวมนับจากหนองคายเนี่ยครับนับจากหนองคายไป เกือบห้าหกห้าร้อยเจ็ดสิบหกร้อยกิโลครับ ต่อต่อไว้ว่าเพื่อน ว่าพรุ่งนี้เราจะมีถ่าย เอ็ม วี ต่อนะครับ ถ่าย เอ็ม วี ต่อเพื่อกันข้าวเหนียวเดา เอาหลานนั่งไป นั่งลงนั่งลง ชีวิตมั่งหรือมวนบ่ล่ะ
ม่วน
ไม่อยู่วะ ไปขึ้นในจกคนผู้สาวขึ้น
สองคน
<laughs> นอกก่อนมันนอกก่อนเดียวพอได้จบเมื่อเดียว สร้างเขายังกระดับสร้างตรงไหนเพิ่นก่อนครับพี่น้อง เพราะว่า เพิ่น เพิ่นคน ตอนนี้เพิ่นกินข้าวซ่าแห้ง ต้องตั้งให้เพิ่นก่อน แล้วเพิ่นเดือด ให้เพิ่นได้มอนเอาให้ได้โชว์ กินข้าวซ่าแล้วนี้มันซ่ามาแล้ว เดี๋ยว ทำแค่นอน นี่เขาเรียกเราเลย
หิวเหล้าทั้งหลาย
ช่วยพี่น้องกินของกันนะ ช่วยพี่น้องกินของกันนะ พี่น้องกินกิน
เออพี่น้องเขาเขา
สิบครับพี่ วันนี้เป็นยี่สิบนะครับ วันนี้ยี่สิบเดือน เมษาครับ มือนี้เป็นท่ามีงานถ่ายมิวสิกเพลงของแม่ดอกอยู่ที่เชียงใหม่ตาก เดินทางมาพุ่นแล้ว ยี่สิบเอ็ดถ่ายมิวสิกเสร็จปุ๊บผมกับสาธิตต้องเดินทางกลับมาพังโคนอยู่ไปกลับได้ครับนี่พี่น้องเมื่อวานก็มาแต่อุบลก็ไปมาเลยก็ต้องดูกลับอยู่ เพื่อที่จะ เตรียมตัววันที่ยี่สิบสี่นี่ต้องไปถ่ายมิวสิกเพลง อ่าของอาจารย์สิงห์มิวสิกค่ายสิงห์มิวสิกของน้องเป๊ะเป็นคนต่อ บ่ฮู้ว่าสิเป็นเพลงหยังครับ แต่ว่า อ่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่น เพิ่นแจ้งมาแล้ว เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกจานไหม พอแล้วบอก ครับเราจะได้ไป ขอบคุณพี่น้องหลายด้วยครับที่ติดตามชีวิต สาธิตตายต่ำ ผมกะ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องบ้านเฮาที่ได้เบิ่งใน YouTube แล้วให้กำลังใจว่าอย่าไปซ่ามันดอกพวกที่โลกสวยพวกที่มันมักดราม่ามันแค่คนส่วนน้อยคนส่วนหลายเขาบ่สนใจอยู่ แต่มีกำลังใจสู้ต่อไปต้องขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับ เขามีแรงสู้ต่อครับ พี่น้องบางคนก็ถามครับว่าเซียงเพ้ว โฆษณาคือขึ้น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 หลายแท้ พี่น้องครับ โฆษณานั่นก็คือเป็นแรงผลักดันเป็นแรงใจให้ผมได้ สู้ต่อให้ผมทีมงานได้มีโอกาสสู้ต่อได้มีเงินได้มีเงินได้มี เงินพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังให้สาธิตนะครับเออถามว่ามันได้หลายบ่มันบ่หลายดอกพี่น้อง มันก็แค่เงินนิดเดียวแต่ว่า ก็คือกำลังใจพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วบ่กดข้ามโอ้ยขอบคุณนะครับที่เบิ่งแล้วบ่กดข้ามก็ถือว่าเป็นกำลังใจแรง อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องแล้วแต่ท่านผมก็ถือว่า ขอบคุณทุกท่านหลายๆที่ ยังเข้าใจที่ยังเบิ่งแล้วโอ้บ่กดข้ามก็ขอบคุณหลายครับบ่เป็นหยังดอกพี่น้องแล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมก็ตอนนี้ก็ว่าง่ายว่าก็สิ เบิ่งแน่
มึงยาเนี่ย
เออ
มึงยา
เอออย่า
ไปใช่ปะเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเช็คบิลก่อน ติดตามเพิ่น อ่ะก๊อปก๊อปเดี๋ยวก๊อปไปเช็คบิลเอาโทรศัพท์มาพี่ เช็คบิล แป๊บหนึ่งครับ กินเขาแล้วแล้วตึงแดงแดงคุณน่ะเอื้อมอากากอยู่
ตอนเราดูยา
ฮะ เมื่อในว่ายังโตอะไรจะสูบจะสูบพักหลายท่านเป็นห่วงสุขภาพเฮาก็ยังเศร้าเด้ เขาจะไปสูบอยู่ตรงนี้เด้ที่ที่กินไม่ได้ถ้าจะสูบเดี๋ยวจะพาแวะปั๊มปตทเข้าใจไหม มันดูดไม่ได้มันดูดไม่ได้มันดูดไม่ได้เขาอยู่ห่างมันดูดไม่ได้ เข้าใจ
ยังกินอยู่
เห็นกินอยู่แล้วอย่าจิตเถียงแล้วเขาจะไปสูบ เออ เถียงสูบดีดีเด้บรรยากาศเพื่อนเพื่อนอยากสูบยาอะไร เชิญครับ เชิญครับเจ้านาย รถกับหกหก ก็เลยว่าบ่ให้สูบเขาจะไปสูบอยู่บางนี่มันเหม็นเขากินเขาอยู่ จวดต่อพี่น้องครับ มุ่งหน้าสู่อุบลราชธานีนะครับ ไปบังละ ถอยเบื้องหลังไงเด้อหันบังลาบ่วิบ่วนออกซ้ายพุ่นซะก่อน ขับรถมาเลยบ่ต้องถอยดอกว่ามันทางเงี้ยอันตรายไงวะ วนขวาเอาพุ่นแล้วก็หมุนแหลนแจนแหลนแจนแหลนแจนรถ ไป ค่อยไป ค่อยๆไปฮอดเด้อเก่าแล้วเฮาก็สิฟ้าไปหยัง ฟ้าก็สิฟ้าไปจอดตัวเนาะแม่นบ่ สาธิตครับ
ครับ
เป็นไหนท่านโอเคบ่กินข้าวกินน้ำ
โอเค
ถอยกันเลยละหรือสองคนได้บ่ โอเคครับ ด้านหน้าเราตรงนี้คือ อุดรธานีนะครับเรากำลังจะกลับรถนะครับ ต้องจะเลี้ยวกลับนะครับเพราะว่าเดินทางสู่อุบลราชธานีครับ กินของกินน้ำแล้วก็ไม่แห้งพี่น้องครับ เมื่อคืนเนี่ยโอ้ สาธิตเพิ่นจัดหนักอยู่แล้วเมื่อคืนผมมันจัดหนักเมื่อไหร่ผมว่าผมต้องใส่เสียง ย่านเจ้าของไปงานย่านบ่มีเสียงเพิ่นพูดเพิ่นถาฟังล่ำ ก็มีมาสิโอ้เพราะอะไรเสียงไอ้แม่มันมันก็บ่คือ ครับให้เราเราต้องให้เกียรติอาชีพของเรานะครับ แต่ว่าบัดนี้ งาน งานหลองว่ามีหางหางหลายมืออยู่หรอกหางสี่มือพอแล้วตัวเอ้ยมือแรกนี่ละ โอ้ดิจวดคักโดด หนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาลาบ่เป็นวาง สาวอนางหลีกเลี่ยงโอ้ยอย่าเราเพลงบักหมาหน่อยเนี่ยครับเพลงไง หยุดเทเลโฟน ไปเคียงสู่คูวิวา อยู่ก็เชื่อมสิ เมืองน้ำตาน้องแก้มเนมดูดิ สวัสดีครับคุณสาธิตตายต่ำครับ
มันนี่คร
สวัสดีคัรับเป็นไงท่านอิ่มแล้วอิ่มแล้วใช่ไหม
บ กินข้าวอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะ
อีกครับวนมือละ
เออก็เอาบนมือเอื้อนมาสกลไหมบ่
มือมาแล้วคนไหม
นี่แหละอาชีพของการเดินทางอาชีพของวงการนี่ครับ สีใส่เข้ามาศิลปินกันเลยครับ แต่ว่ายังเป็นเขายังเป็นศิลปินผู้น้อย
คาราโอเกะ
yes นะครับ ก็ต้องลุยต่อไปเนาะสาธิตเนาะหลานเนาะ
ครับ
เนาะเพื่อนเนาะ สู้ต่อไปอยากกินหยังให้บอกเฮาเด้อ
ครับ
อยากได้หยังให้บอก ข้าจวด
ตัวแรก
เดี๋ยวไปถึงบ้านนี่เอาเสื้อผ้าลงหน่อยนะก๊อฟเพราะว่า ต้องไปรับจิมมี่ด้วยเดี๋ยวให้จิมมี่ขับรถช่วยก๊อฟเพราะว่า ไอ้คิดว่าไอ้คงสินอนไอ้เมื่อย สาธิตอ่านตัวว่านอนตัวมาขับรถได้ง่ายเด้อ โอ้ยเงือกหัวจะบอกกล้วยเลย
อะไรบอก
มาผลกับเพลงบักหมาหน่อยครับเอาไปลองฟังก่อนเข้ากับการเดินทางนะครับ สาธิตครับ ลองซอยนะครับ
ได้
บักหมาหน่อยเด้อครับเด้อ ปิดแฟลชดีกว่า อายเคยเป็นหมาน้อยที่เจ้าหัก เจ้าเคยมักหักแพงปานตา มีค่ากับเจ้าทุกเวลาหลับตาอายก็ยังคิดฮอด แค่ได้กอดแค่ได้ใจ ไปใส่มาใส่กับไปน้ำตลอด ในหอมฮอดได้กอดเว้ามาน้ำตาสิไหล ไผสิคิด ว่าเจ้าสิเศร้าหักง่ายปานนี้ ฮอดบ่พอปีเจ้ามาไล่หนี โอ้ยรู้ตนสารจากหมาน้อยค่อยกลายเป็นหมาขี้เหือน นี่ไกลเจ้าไลมันสิเปื้อน สั่งบ่คิดเห็นแน่แต่กี้
จากมา
หมาน้อย มันเบิดความหมายแล้วตี ยังแน่บ่ความดี จากหน้าที่ คิดฮอดมันแน่ กับผลงานเพลงซิงเกิลแรกจากรามินต้นแก้วผู้ประพันธ์เพลงภาวะแทรกซ้อนให้กับออยและศิลป์กว่าสามร้อยล้านวิวนะครับ ขอพี่น้องเป็นกำลังใจเชียร์ทีมงานในได้พี่น้องเด้อขอบคุณทุกแรงศรัทธาจากท่านครับ ให้สิคิดว่าเจ้าสิเศร้าหักง่ายปานนี้เอาแล้วครับ
ฮอดบ่พอปี เจ้ามาไล่หนี
แจ๋ว
โอ้ ยรู้ตนสา
ขับรถเดี๋ยวแล้วน้อง จากหมาน้อยค่อยกลายเป็นหมาเขียน ดีไกลเจ้าไร
มัน สิเป็น
สั่งบอกคิดเห็นแน่แต่กี้
ดังบ่คือ
จากหมาน้อย มันเบิดความหมายแล้วตี ยังแน่บอกความดี จากหน้าที่คิดฮอดมันแน่ จากหมาน้อยค่อยกลายเป็นหมาขี้เหือน นี่ไกลเจ้าไล มันสิเปื้อน สั่งบ่คิดเห็นแน่แต่กี้ จากหมาน้อย มันเบิดความหมายแล้วตี ยังแน่บอกความดี จากหน้าที่คิดฮอดมันแน่ จากหน้าที่โอ้ รู้ตนอายแน่ ขอบคุณครับขอบคุณ นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องปองป่ายบ้านเฮาเด้อนะครับขอบคุณที่ติดตามเบิ่ง
ยอมแล้ว มา มาหน่อยยอมแล้ว
เบิ่งผลงานของสถิตตำฝากพี่น้องน้ำแนนนะครับผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับสาธิตตายต่ำนะครับลูกบ้านเฮาชาวเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสีอุบลราชธานีอันเป็นที่รักยิ่งบรรดาแฟนเพลงครับเสียงพิณแค้นก่อข่าวชาวอีสานทุกท้องถิ่นไผได้ยินกะลุกฟอนบอกฮ้อนหอนในนางเฉยปีนี้มาแม่แล้วสีสันใหม่อลังการฝากผลงานในน้ำเชี่ยซอยกันน้ำอยู่ให้น้ำสู้ซอยไว้เป็นแห้งใจอย่าถิ่มปล่อยมีงานบุญใหญ่หน่อยให้ไปจ้างแม่นแวะยามหกตำเลขที่บ้านหมู่สิบแปดแสนสุขเดินตำบลขึ้นอำเภอวารินถิ่นเมืองอุบลนีสีจันทร์วีสีน้ำมาอ่อนหนึ่งพลันใช่มาผ้ามวลตาเพชรนภาขอเชิญชวนมาอีกแล้วกับเซียงเพ้วทินสกล อุบลสายันเศร้าเลือดลำนำผลงานมาฝากทานสืบสานศิลป์ให้ได้หูสู้ซอยไว้อย่าปล่อยป๋าผลงานดีให้ย่อยองมองได้พี่ได้บอกแน่ขั้นมันผิดที่ซอยแก่ปรับปรุงให้มันรับชม มือพนมกลมกราบไหว้บริษัทท็อปไลน์ในห้างทวีชัยสร้างสรรค์ให้ได้นำเบิงเป็นแห้งใจไปเหิงเหิงแหน่เด้อแฟนพี่น้องสิรับรองแม่นความแฟนสีจันแบนฝากเบอร์โทรได้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์ ห้า เก้า เด้อพี่น้องยินดีตอนหับสุคนยินดีตอนหับหมู่แฟนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย คำว่าเปิดวงของวงสีจันทร์วีสีครับซึ่งผมขับเป็นพิธีกรของทีมงานนะครับ หัวหน้าสาธิต อุดรธานีเคยมาบ่ หนองคายเคยมาบ่ครับ เคยมายืนบ่ครับมาตีไก่นี่เถอะ โอ้ ได้บ่ละตอนนั้น สนามบ่ไก่
น่านะ
โอ้มาทานมาทาน บาบอน้องชายสามล้อ อันตราย ไอ้ก้อยไปหาหมอต้องฝ้าดอกเพราะเราเรามีเวียกพรุ่งนี้บุญ เอามาต้องวากเวียกเข้ามาอื่น ไอ้ก้อยไป
ยอดยอดบ้านมันดูแบบนี้ครับ
จอดบนบนสูบยาด้วยครับโอ้ยใจขาดได้ไหม
ครับครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
มาขับรถกันใจขาดตายกันนะมันอยากสูบยาอยู่นี่ มากันสูบ
เขายิ้มยา
มีแห้งกันปะ คุยกับพี่น้องแน่ สวัสดี เอฟ ซี สกลนครดีเซลหน่อย
แต่ว่าเอฟเอฟซีสกลนคร เรื่องว่าเวลาเวลาเซล
ดีเซล เอ่อทีมงานอุบลดีเซลพร้อม
ดีเหมือนอุบลนี้เสียว่า
ครับ พี่น้องชาวอีสานพัดเทียน เอามีหยังฝากหาพี่น้องมาทั้งชาวอีสานพัดทีนหากินไกลบ้านทั้งระยองชลบุรีทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้งสมุทรปราการเนี่ยเอา ทั้งต่างประเทศเนี่ยเอาขอเป็นกำลังใจพี่น้องบอกพี่น้องด้วยโดยที่ใครไม่ต้องบอกให้เจ้าบอกอย่างนั้นนะ
โอ้ย มีมีเงินในไหนพี่น้องเออ
เออสาธุสุขภาพเด้
ลูกก็ว่าแข็งแรงเลยครับ
เดินทางไปไสมาไสเด้
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
ยังมาแรงก่อนนอนให้ได้
ให้ได้สี สี สีเพื่อผมมันไม่ท้องออกนะ
เอาไหมก่อให้แรงก่อให้แรงก่อ
สี
ให้แรงสิโอ้ยเนาะ คือสมบูรณ์จังเนาะเพิ่งหมดลูกเลยเนาะ เมื่อคุยกับสอนภาษาอังกฤษวันก่อ I love you บอกที่ผมรักคุณมา
เอ
บอกดู I love you
อ I love you
เออ ผมสบายดีบ้างไหน แอมมันก่อ I'm good บ่ อ่ะสาธิตลาพี่น้องครับเดินทางกลับก่อน
มันเนื้อ
บ๊ายบายครับพอกันลูกบนมือเนาะ
บ้านอยู่บนมือหน้าลูกพี่นี่
จวดจวด
ยอดด้วย
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง กระสิเขาอำเภอหนองหานแล้วนะครับจะนั่งตกมงกำจาพินนะครับ ขออนุญาตจบการรายงานเพียงสมีขอบคุณทุก การติดตามของพี่น้องบ้านเฮาเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องบ้านเฮาเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแห้งฮักให้แม่ปั่นสั่งสรรสังคมจากจริงพระปัจจุบันสร้างงานศิลป์จวดพี่น้องจวดสำบายดีครับ